สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆน้องๆนาๆทุกท่านครับผม สำหรับมื้อนี้ก็เป็นวันศุกร์ที่ 14 เดือน 6 ปี 67 ทางค่ายเซียนคลื่นเมืองสุรินทร์ก็สิได้มา รีวิวแจ้งส่งงาน พร้อมเปิดขายคลื่นหลัก ดักนกกวักอีลุ่มไก่ป่าครับผม อ่ะเดี๋ยวมาชมรายละเอียดสินค้าเนื้องาน ก่อนจัดส่งครับผมเนี่ยเป็นงาน ที่ทาง ขายทางสารคามสั่งมาครับผมนาธงชัยนะทางสารคาม สั่งมาในตอนเย็นวันที่ 13นะเป็น คืนผีเสื้อนะ15 ลัก 30 บวงพร้อมโดยลังเก็บ memory ลำโพงหุ่นยางนกอีลุ่ม นะ ส่วน memory ก็ ใส่ไว้ในลำโพงแล้วเด้อครับนานะฮะก็เป็น รายละเอียดก่อนจัดส่งกับผมเพราะว่าเพิ่นโทรมาก็เพิ่นได้ติดได้เบิ่งทางช่อง YouTube ก็ถือว่าการมารีวิว ให้ได้เบิ่งสินค้ากับผมก่อนจัดส่ง นี่ก็เป็นของนาธงชัยนะทางสารคาม อ่ะก็ประมาณ มือสองมือเดี๋ยวก็ถึงกับผมเดี๋ยวสิจัดส่งในรอบเสาร์วันที่ 14ส่วนงานที่สิเปิดขายก็คือ คืนเดียวกับผมคืนเดียว31หลักพร้อมโดยลังเก็บ นะฮะ รอชำระเงิน อยู่หน้าบ้าน450 บาทครับผม1ชุด1ชุดก็คือ450 บาทรอชำระเงินอยู่หน้าบ้านเป็นบริการจัดเก็บปลายทางแบบ COD ครับผม อ่ะเดี๋ยวเบิ่งรายละเอียดเนื้องานความชัดเจนกันไกลๆเลยครับ เป็นลักสแตนเลสครับผมลักสแตนเลส 2.4 สายหนาพี่ห่วงทองเหลืองเป็นระบบล็อกครับงานเป็นงานระบบล็อก ตัวนี้เห็นระบบล็อกติดกาวให้เรียบร้อยครับมีเดือย ตัวนี้ก็เป็นงานสั่งครับ ลักเก่านิ้ว ตัวนี้เป็นงานสั่งคืนผีเสื้อ ส่วน คืนเดียวมีพร้อมจัดส่งตอนนี้ก็อยู่3ชุดครับผมอยู่3ชุดสำหรับท่านใดที่ ตามหา บ่วงเดียวครับผม31ลักพร้อมโดยลังเก็บ ฟรีจัดส่งด่วนบริการจัดเก็บปลายทางแบบ COD รอชำระเงินอยู่หน้าบ้าน450 บาท ก็เป็นราคา กันเองครับผม มักชอบก็ทักเข้ามาได้ครับผมนะ เดี๋ยวไปเบิ่ง รายละเอียดเพิ่มเติมกันอีกรอบครับนะเพื่อ ความชัดเจนในการซื้อขายนะเป็นงาน ของขายเซียนขืนเมืองสุรินทร์ครับผมเป็นบวงเดียว โทนสีน้ำตาลสำหรับลูกค้าท่านใดที่ได้เข้าชมได้เบิ่งนะฮะสนใจก็ โทรเข้ามาได้ครับผม 0927635570 นะฮะ ส่วนท่านใดที่สิติดต่อทางเฟซ ทางไลน์นะเดี๋ยวผม พิมพ์รายละเอียดไว้ใต้คลิปวิดีโอนี้เลยนะครับผมสำหรับท่านใดที่ เข้าชมอยากสั่งสินค้า มีหลายช่องทางครับผมอยู่ที่ความสะดวกของท่าน ก็ขอ ฝากรายละเอียดเอาไว้ส่ำนี้ก่อนครับ สวัสดีครับ